ถ้าจะพูดถึง fight ที่ทำให้แฟนวันพีซทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ยกให้ขึ้นหิ้งว่าเป็นตำนานหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของลูฟี่สู้กับรุจิอยู่แน่นอนฮะแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ fight นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวมันเกิดขึ้นสองครั้งครั้งแรกคือศึกเอนิล็อบบี้ตอนที่ลูฟี่พยายามพาโรบินกลับมาส่วนอีกครั้งเกิดขึ้นในโลกนิวเวิลด์หลังจากเวลาผ่านไปหลายปีทั้งลูฟี่และรุจิก็กลับมาปะทะกันอีกครั้งที่แลบโฟกาซึ่งเป็นเขตทดลองลับของเวก้าพังที่ฝากฝั่งรัฐบาลโลกพยายามจะปิดล้อมถามว่าต่างกันตรงไหนบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เก่งขึ้นหรือใช้ท่าใหม่แค่นั้นแต่มันคือการเติบโตทั้งพลังความคิดและจุดยืนของทั้งสองคนที่ทำให้ fight นี้มีความรุนแรงและมีความหมายคนละแบบกันโดยสิ้นเชิงย้อนกลับไปตอนเอนิล็อบบี้นั่นคือลูฟี่ที่ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ไม่เข้าใจพลังของตัวเองมากนักยังต้องฝืนร่างกายเพื่อใช้เกียร์สองและเกียร์สามในแบบที่ต้องแลกกับพลังชีวิตและในอีกฝั่งหนึ่งรุจิคือสัตว์ประหลาดจาก ซี พี ไนน์ ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มความเร็วความโหดความโหดร้ายแบบมือสังหารที่ไม่สนใจความรู้สึกมนุษย์รุจิในตอนนั้นคือกำแพงที่สูงเกินกว่าที่ลูฟี่จะข้ามไปได้ด้วยเหตุผลธรรมดาธรรมดาศึกนั้นไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้ของสองคนแต่เป็นการเดิมพันเพื่อเพื่อนที่มีโรบินเป็นเดิมพันลูฟี่ไม่ได้สู้เพราะต้องการชนะล็อบรุจิเขาสู้เพราะเขาต้องพาโรบินกลับมาเขาถึงยอมแลกทุกอย่างแม้แต่ร่างกายตัวเองและแม้จะโดนรุจิไล่กระทืบจนแทบจะยืนไม่ไหวเขาก็ยังยืนหยัดอยู่ด้วยคำตะโกนของอุซปที่สะกิดให้เขาลุกขึ้นมาในวินาทีที่เกือบแพ้พูดได้เลยว่ามันคือฉากตำนานที่จารึกไว้ในใจแฟนๆวันพีซทั่วโลกแบบลบไม่ออกตัดภาพมาที่ศึกแลบโฟกาในโลกนิวเวิลด์เวลาผ่านไปลูฟี่กลับมาพร้อมพลังใหม่หัวใจใหม่และความเป็นผู้นำที่ชัดเจนขึ้นเขาไม่ใช่แค่โจรสลัดน้องใหม่อีกต่อไปแต่กลายเป็นหนึ่งในยุคใหม่ที่รัฐบาลโลกไม่อาจมองข้ามเขาคือจักรพรรดิที่ครองพื้นที่ในโลกแห่งโจรสลัดแล้วส่วนรุจิเองก็ไม่ใช่มือสังหาร ซี พี ไนน์ อีกต่อไปเขาคือสมาชิก ซี พี ศูนย์ หน่วยสังหารระดับสูงที่มีหน้าที่เคลียร์ทุกอย่างให้รัฐบาลแบบไร้คำถามและไร้หัวใจสิ่งที่น่าสนใจคือถึงจะเป็นศึก rematch แต่ความรู้สึกของคนดูไม่ได้เหมือน rerun เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะทั้งลูฟี่และรุจิในเวอร์ชั่นใหม่นี้เปลี่ยนไปหมดพลังของลูฟี่ในตอนนี้ไม่ใช่แค่เกียร์สองเกียร์สามอีกต่อไปแต่คือเกียร์ห้าพลังแห่งเทพนิกะที่เล่นกับกฎในความเป็นจริงได้เขาไม่ใช่แค่เร็วหรือแรงแต่สามารถบิดเบือนกฎฟิสิกส์เปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นเรื่องตลกและอิสระสมชื่อเทพเจ้าแห่งเสรีภาพและอีกในมุมหนึ่งรุจิเองก็ไม่ได้ด้อยลงเลยเขาพัฒนาฮาคิเรียนรู้การปลุกผลปีศาจและสามารถแปลงร่างในรูปแบบปลุกพลังได้เหมือนกันถึงแม้จะยังด้อยกว่าเกียร์ห้าอยู่บ้างแต่ก็สามารถยื้อเกมให้สนุกได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ที่ทำให้ศึกนี้ต่างออกไปจริงๆคือเหตุผลที่สู้ลูฟี่ไม่ได้สู้เพราะต้องการล้มรุจิอีกต่อไปเขาสู้เพื่อปกป้องเวก้าพังเพื่อปกป้องข้อมูลที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและที่สำคัญคือปกป้องคนที่ไม่ได้สู้ได้ด้วยตัวเองเหมือนตอนโรบินในอดีตเลยแต่คราวนี้มันคือระดับโลกมากกว่าส่วนรุจิเองก็ไม่ได้สู้เพราะแค้นหรือเพราะความสนุกเหมือนเดิมแต่เพราะคำสั่งจากเบื้องบนที่เขาต้องปฏิบัติตามแม้ลึกๆแล้วจะไม่เห็นด้วยก็ตามในฉบับใหม่เราจึงได้เห็นการปะทะของสองคนที่ต่างเติบโตมาในทางของตัวเองลูฟี่ไม่ใช่เด็กที่ขี้โมโหแล้วกระโจนเข้าใส่ศัตรูอย่างบ้าบิ่นอีกต่อไป เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ เมื่อไหร่ควรถอย เขาเอาแต่ใจน้อยลงและมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น ส่วนลุจิเองก็ไม่ได้เย็นชาอย่างเดียวอีกต่อไป เราเห็นแววของความขัดแย้งในใจ ความรู้สึกที่เหมือนเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ และสุดท้ายความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดคือ พลังใจของผู้คนที่อยู่รอบข้าง ตอนศึกเอนี่ล็อบบี้ลูฟี่ยืนเดี่ยวแม้จะมีเพื่อนอยู่รอบข้าง แต่เขาคือคนเดียวที่ปะทะกับรุจิโดยตรง แต่ในแลบโฟกาลูฟี่มีทั้งพันธมิตรนักวิทยาศาสตร์ เด็กๆที่เขาต้องช่วย เขาไม่ได้สู้เพื่อตัวเองต่อไปแล้ว เขาสู้เพื่อโลกที่ดีกว่า ซึ่งนั่นแหละคือการเติบโตที่แท้จริง ไฟต์นี้จึงไม่ใช่แค่ศึก rematch เพื่อโชว์ว่าใครเก่งขึ้น แต่มันคือภาพสะท้อนของเส้นทางที่ทั้งลูฟี่และลุจิเดินผ่านมาสองคนที่ครั้งหนึ่งเคยสู้กันแบบเอาตาย แต่วันนี้กลับเจอในฐานะผู้ใหญ่ที่เข้าใจว่าการสู้มันไม่ใช่แค่เรื่องแพ้ชนะ แต่มันคือการเลือกว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับตัวเองในตอนนี้ นี่แหละคือลูฟี่สู้กับลุจิฉบับเก่าและใหม่สองบทที่ต่างกันสุดขั้วแต่เชื่อมถึงกันด้วยเส้นของโชคชะตา และความตั้งใจของคนที่ชื่อมังกี้ดีลูฟี่ว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นราชาโจรสลัดไม่ใช่เพราะเก่งที่สุดแต่เพราะเขายืนหยัดได้มากที่สุดต่างหาก